ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງນ້ອງ อาเนยອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດຄຶ້ມໆ ລົມໆ ແດດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຢູ່ໄທຢູ່ລາວຕ່າງປະເທດ ປ້າລຸງທຸກທ່ານເນາະ. ແມ່ນ້ອງດຳເພິ່ນຊິເມືອແລ້ວກັບລູກຊາຍເພິ່ນ. ນີ້ລູກຊາຍເພິ່ນ ນັ້ນໆໆ ນີ້ໆ ນີ້ ໄປບັກຫຼ້າເມືອລູກ. ໂອ້ຍ
ໃສ່ໝວກໃຫ້ກໍບໍ່ອັນນັ້ນເນາະ.
ເອົາ ເບິດມື້ກໍບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງໄຫ້ບໍ່?
ເອີ.
ໂອ້ຍ ສຽງເດັກນ້ອຍຫຍອກກັນ ຕົກໃຈວ່າສຽງຜູ້ໃດສະນັ້ນ. ກຳລັງຍ່າງເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາດເພິ່ນກໍມາຫຼິ້ນ.
ເອີ.
ເຈົ້າຍ່າງມາຜູ້ດຽວຈ້ະບໍ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມານຳກັນ ຫາກເວົ້າກັນແລ້ວວ່າຊິມານຳກັນ ມັນມາກ່ອນ ມາປະ ແລ້ວກໍນຳຫ້ອຍນຳຫຼັງໄປ.
ເອີ ກໍໄດ້ເພິ່ນຈະຂີ່ລົດຊາເລັ້ງເພິ່ນມາໄດ໋.
ເວົ້າກັນວ່າຊິຍ່າງ
ອັນຂັບແລ້ວເຂົາລະຫົວ
ເຂົາລະຫົວ ວ່າຊິເອົາລູກນ້ອຍນີ້ມານຳນະ.
ບໍ່ ຮຽນແລ້ວເຂົາລະຫົວ.
ໂອ້ ມັນໄປຂ້າງດຽວລົດນ້ອງດຳນະ. ເຮົາຂີ່ໄປນາໃຕ້ຕອນນັ້ນກໍໄປຂ້າງດຽວ ລະເງງລະເງງ ໂອ້ຍວ່າ
ເອົາໄປໄດ້ງູແບບເຂົາລະຫົວ.
ແບບເຂົາລະຫົວ ຊິອອກໄປພຸ້ນແຫຼະ ສວນພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້ ເບິ່ງໝາກແຕງໝາກກະໂພດພຸ້ນແຫຼະ.
ໃຜກໍ
ມັນເດີພອນ.
ເອີ ນະ ຄືເປັນນະ
ເພື່ອນ
ໃຜເປັນ
ໃຜ ເຮືອນເອື້ອຍພອນ.
ມາຢູ່ທີ່
ເອີ ມານາປ້າລຸງ. ເອີ ນ້ອງ อาเนยກໍແລ່ນແລ້ວ ຊິພາປ້າລຸງໄປເບິ່ງສວນແຕງ. อาเนย ຖ້າປ້າລຸງແດ່. ສະບາຍດີປ້າລຸງງາມໆເດີລູກ. ອີຫຼ້າ ສະບາຍດີປ້າລຸງງາມໆລູກ ອີ່ຫຼີເພິ່ນຮູ້. ຜັກຂະແຍງຢູ່ໃສ? ເອີ ໄປຍັງລູກຍັງ. ເກີບເພິ່ນກໍມີ ແຕ່ເພິ່ນໃສ່ກະຕ່າໄວ້ ເພິ່ນເມື່ອຍຖືແຫຼະ ຢາກຍ່າງ. ເກີບຄືໄວແທ້ ເບິ່ງດູພໍ່ເຖົ້າໄຖໄປຊັ້ງນະ ຊິດຳນາຕໍ່ອີກບໍ່ນັ້ນນະ. ໄປປ້າລຸງໄປເບິ່ງນຳກັນ ຊິດຳນາແຊງບໍ່ເນາະ. ຄືໄຖກຸງຈຸງກຸງຈຸງ ແລ່ນໆ ລູກແລ່ນ ໃຜແບບມາໄຖນາອີກລະ ໂອ້ ໃຜແບບມາໄຖນານະ ຊິດຳນາແຊງບໍ່?
ແມ່ຢາກດຳ ແມ່ຢາກດຳນຳ.
ເອີ ໄປເບິ່ງຕິລູກ ພໍ່ເຖົ້າໄຖນານັ້ນ ຜູ້ປ້າລຸງໄປເບິ່ງດູ.
ແມ່ຢາກລົງ
ຢາກລົງກໍລົງ.
ແມ່ຢາກລົງ.
ຕໍ່ເຟືອງລາຍໆ ເພິ່ນໄຖໄດ້ບໍ່ນະ ໄປເບິ່ງດູ.
ป้าดเถอะ ต้องแป้งร่องแล้วคะเนี่ยนี่ ต่อเพื่องลาย แม่แก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ดินมันกระซุ่มอยู่เนาะ ถ้ามันตัดต่อเพื่องนี่ขากกะลีได้นี่
เฮ็ดไปเบิดละพี่น้องเอ้ย
แม่น
สบายดีพี่น้อง
ให้ของอันน้องแก้มบุ๋ม
เฮ็ดซอยได้ไงเด้อเฮ้ย ตอนพุ่นยายไปได้นี่บ่
คุณยายผู้ยายห้องพื้น
ยายไปมันสิถั่วบ่ ปุ๋ยหน่อยเดียว
จักโล
ปุ๋ย 6 โล 3 4 โล ต้องไปจักโล
ห้วยก็ใส่ ซื้อมาใส่อัน ซื้อ 60,000 นั่นน่ะ ทั้งหมักแตงหมักกะโพดน่ะ
ได้เท่านั้นหมากกะโพดน่ะ
เออ ได้น้อยเดียวนะ ไฮ่เทิงน่ะ มันน้อยยังว่าทงหนึ่งน่ะ
ร้อยเท่าใด
ทง 250 น่ะ
เออ ว่าเอา
มันได้น้อยก็ยังว่า
หาหมากกะโพดคือบ่เห็นแต่ว่า
มันน้อย
อันนี้สิปลูกหยังอันนี้
หมากกะโพด
ยังบ่ได้ลงมือ
เออ ว่าเดือน 2 ยังสิลง
อันนี้นายหายน้อง
สองไฮ่
ต้นว่าสิปลูกบักถั่ว
ไฮ่เดียวเดียวคน เจ้าสิปลูกสองไฮ่
เออ สองก็ เออ ได้หั่นแหละ แถวหนึ่งปากยาวหนึ่ง
สิปั้นให้กิ๊กแก้มบุ๋มไฮ่นี่ กิ๊กกี้ไฮ่เทิง
เออ
เย้
เฮ็ดแล้วแหละ คะแนนดูมาคั่วมาหดน้ำมันต้องมันออกพุ่น
น่ะนี่น่ะได้
โอ้ย เอาแล้วนะ <laughs> แก้มบุ๋มดูดิดอกพี่น้อง เออ ขุดแป้งร่อง
ยกกระบอกจักไหน
ไม่ออกมา
อย่าบอกมาลูก
ออกมาแล้วอย่าบอกไหม
ถ้ามันนั่นเห็ดคุ้มเนี่ยนะมันแห่งคักเลยเห็ดคุ้มเนาะ
ไปอยู่ไหน
อ้าว คือภาษาน้อยเห็ดน่ะ คุ้มคืบหนึ่งคืบหนึ่งห่างกัน
ไทยไปนะ
บ่ได้ไถ ขุดโลด โอ้ ผู้ไทยก็ไทยเท่าจ่อยพี่น้องเอ้ย เออ ป๊าด เออ ปกติก็แม่น้องเนยเคยปลูกมาให้นี่แหละ เออ ไฮ่เทิงมันอยากแข็งเนาะ ต่อเพื่องลายปะลุงเอ้ย เออ พอเฟืองลายแล้วมันไทยเนี่ย พาไปเบิ่งหมักแตงกับหมักอัน นำให้น้องอาเนยก่อน ให้เขาเจ้าเอาต่อเพื่องลาย ให้น้องอาเนยก็ได้ เฮ็ดหยังอันนั้น โอ้ย ไปไปมาพี่ ให้เทิงมันจะแข็งกูให้ลุ่มได้
แล้วใช่แล้วใช้ซองใหญ่เนาะ
อืม
นี่ก็ซองใหญ่
อืม มันจังไก่เนาะมันจังนะ ให้เราไปทายเบิ่งเลย ให้เราไปทายเบิ่งเลยนะ เฮ้ยเราขึ้นเทิงเลยเด้อ <laughs> นี่ปลาลูกหมักแตงมาน้องอาเนยป้าตัวใหญ่ไว้อีหลี มึงรู้ผู้ ระดาดอยู่ ตื่นตาเลยมือหนึ่งส้มมือหนึ่งเด้อผู้ใหญ่ไว้ขนาดเลย ป้าเธอ อันนี้ยิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่งหน่อยเนย ป้าเตอเพื่อ ถ้าเขาแตกหนังยิ้มอยู่เพื่อ เออ ปลูกลายโพดโอ้บลายดอกลูกเอ้ยให้หน่อยๆ ลายอะไรแม่พะนะไปเบิ่งมะกะโพดไปพาปลาลุงมาเบิ่งมะกะโพดลูกหลา อันนี้หมักแตง รุ่นเบี้ยงามๆอุ้ยปลาลุงเอ้ยดีใจเด้
เจ้าใหญ่ไว้เนาะ
เออใหญ่ไว้ ลูกหยาอันนี้ลูกเทิงนะ ใหญ่ไว้อันนี้ก็ดีใจอันนี้จะได้ไปขายตลาดนะแม่นะเนย
ไปขายผมกันเด้อเลย
อันนี้จะได้ไปขายตลาดนะแม่
เขาจะเอาหญ้า
ไปลูกไปลูกไปเบิ่งมะกะโพดไปอย่าไปบ้าบายมาเด้ ลูกไปเบิ่งมะกะโพดเทิงพุ่น นี่มะกะโพดผู้มะกะโพดผู้ มื้อนี้บ่โฮดดอกมื้อนี้มันซุ่มอยู่มื้ออื่นอย่าสิโฮด
แบบพ่อบ่เนี่ย
อ่า มะกะโพด
เจ้ากับพ้นโต๊ะกับสบายเนาะบ่ได้พูดได้โหด
เออฝนตก ฝนตกหน่อยเดียว
น้ำมื้อเช้ากับพ้นโต๊ะ
มะกะโพดก็ยาวแล้วปะลุงเอ้ย
เออจะปลูกบักแตงก่อนนะ
เออ <laughs> ดีใจ อย่าเหยียบต้นมะกะโพดนะลูกมันหักนะลูกเอ้ย บ่ได้กินได้ เออ
มามา เอ้ย
เออเตอ มาเบิ่งแม่สิย่างมันนี่ก่อน อันนี้ก็บักแตงปะลุงเอ้ยสองแถวครึ่งเนาะ แบบว่าในบักกะโพดบ่พอก็เลยเอาบักแตงใส่นำเนาะ แต่ยอดหมกๆ ทั้งนั้นเลย แต่ยอดหมกๆ ใหญ่ๆ ปะลุงเอ้ย ไปแม่ มึงดูปะลุง มะขาวมากัดอันต้นมะกะโพด เบิ่งมะขาวนี่ ป้า สองไฮ่น้อยแม่น้อง อาเนยปลูกก่อนนะ มีแต่หมากแตงกับหมากกะโพดปะลุงเอ้ย ไฮ่เทิงยังบ่ได้ไปซื้อมาใส่เนาะ ไฮ่เทิงน่ะเนาะ แม่น้องอาเนยลงคลิปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุงเด้อ เฮ้อ ป้าโต น้องกิกกี้เพิ่นมาซอยแม่เพิ่นโห้ยส่งฝุ่น โอ้ อาเนยก็นั่งให้กำลังใจเอื้อยกี้ อาเนยน่ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาปะลุงเอ้ย อาเนยนั่งเล่นเต้าเฟืองน้ำตาย้อยย้ำแยง <laughs> กิกกี้บ่เฮียนตอนแลงบ่ได้หั่นน่ะ
ไปโรงเรียนตอนแลง
อ๋อ
ก็บ่ได้เฮียน
บ่ได้เฮียนซ้ำ โห้ยโห้ยไปโลดเลย ปลูกหมากกะโพด เพิ่นสิปลูกหมากกะโพดบ่ไฮ่นะ เบิดไฮ่บ่หมากกะโพดนะ
แม่น
ป้าเตอ ฮุบเอาลูก ฮุบมือถี่ๆ กันแหน่ มันจังนั้นนะ ฮุบมือถี่ๆ กัน มือเฮ็ดถี่ๆ กัน จะไปเฮ็ดอันนั้น มือเฮ็ดกับกรอบถี่ๆ กันน่ะ เออ แบบนั้นแหละ เออ มือห่างมันก็เหี่ยเบิดตัว เพิ่นมาซอยแม่เพิ่นน้องกิกกี้ แม่น้องเนยก็มาหดสวน ใส่ปุ๋ยบักกะโพดเนาะ เล็งแต่มันบ่ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็หดได้ครึ่งหนึ่ง มันยังสุ่มอยู่ ก็เลยบ่หด มันก็อย่าหดดุแล้วมันยังนานใหญ่ปะลุงเอ้ย ให้มันสิแห้งๆ มื้ออื่นจังสิหด มันจังใหญ่ไว หดดุแล้วนานใหญ่ว่าซั่น <laughs> อิ้ว โอ้ แดดส่องแน่ อยากปลูกบักถั่วเด้อนี่นะ จังหวะนั้นได้แหละ พังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ สิให้อันท่านพ่อเฒ่าจ่อยเพิ่นมาก็สิเพิ่นเอาฝุ่นในกระสอบลงมาให้ สิปลูกบักถั่วในไฮ่เทิงนะพี่น้องเอ้ย พออันเนยมากลนมันยังบ่ทันได้มาเนาะ สิปลูกบักถั่วก่อน ป้ากินขี้ดินบ่น่ะ
เราจะกิน
เต็มปาก
เราจะกินได้ ให้ขี้
อาเนยกินขี้ดินปะลุงป้าโธ่ขี้ดินเต็มปากแกน่ะลูกเสร็จเอาไหม
ถ้าเสร็จแต่
เสร็จแล้วฉันยังเต็มปากอยู่เลยนะ ป้าโธ่ผู้ปกี้เค้นผุ่นลงมาแล้วผมเห็น เสร็จเอาหน้าปากแกนะลูกมาพี่แม่เสร็จเอาให้มามาแม่เสร็จเอาให้หน้าปากนะมา มาลงมา ฮะ บ่ได้ปลูกที่บ่ เอาก็บ่ปลูกที่บ่พวกมันหมักที่ได้ บ่ โอ้ สิบ่ใหญ่ยังหมักโพดมันปีกายมีแต่ผักใหญ่ปีชื่นหั่นน่ะปลูกนะ ใหญ่หั่นแหละ หมักโพดเนี่ยมันหมักที่เลยหักแต่ว่าใส่คุ้มละซองในบ่ต้องใส่คุ้มละ3ละ4ใส่คุ้มละซองเหงาซองเหงานั่น มันจังพอดีงามผักใหญ่ สะออนได้ปัญญามันเป็นนะแม่แก้มบุ๋ม สะออนหมักโพดปัญญามันเป็นนะมีแต่ผักใหญ่ๆ อันนี้ก็นอนแล้ว มันเย็นได้นะ พุ่น เออเทลงคลองโลดพุ่นนะมึงดูหันเทิงนะ ยังได้ลายคุ้มเด้อนั่นน่ะ
ยายห่างๆแต่นี่
แล้วขี้หายวิ่งเลยก็เอาเนยเนาะ อองกันแล่นเลย ฮัลโหล สบายดี สบายดี บ้าเธอ อันนอนคูลูอะคูลูอยู่นี่นะ คนขี้ดื้อเอ้ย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  ใช่ได้ แน่ เอ้ยก็อยากนอนแล้วพอ ยัง อันยัง อันยัง ปวดบ้าเธอ อันยัง อะไรเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อฝากเบิ่งฝากส้มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีปะลุงแล้วลูก สวัสดีครับนั่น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 ยิ้มปุยปุย ไปแล้วปะลุง